ก็ใช้มาประมาณ สาม เดือนแล้วเนาะสามเดือนที่ผ่านมาเหมียวรู้สึกว่าสิวเหมียวมันลดลงมาก ใช้แล้วหัวสิวจะแห้งลงแล้วก็หลุดออกง่ายค่ะ สวัสดีค่ะพบกับมะเหมียวที่ช่อง เอ็ม เอ็ม อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เหมียวมีผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับคนเป็นสิวมาฝากจ้าสำหรับใครที่เป็นสิวอยู่เป็นประจำเป็นสิวบ่อยๆ โดยเฉพาะสิวอุดตันนะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการทำความสะอาดผิวหน้าค่ะ วันนี้เหมียวมารีวิวน้องคนนี้จ้า ตัวนี้นะคะเป็นเจลล้างหน้าของแบรนด์เพียวรี่นะคะ ตัวนี้นะคะเขาชื่อว่า เพียวรี่ Acne Cleanser ค่ะ เป็นเจลทำความสะอาดทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายจ้า ตัวนี้เขาเป็น Sensitive Skin นะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับคนผิวบอบบางแพ้ง่ายมากๆ โดยเฉพาะคนที่มีสิวนั่นเองเนาะ ตัวนี้เขาจะเคลมเอาไว้ว่าใช้แล้วหัวสิวจะแห้งลงแล้วก็หลุดออกง่ายค่ะ ไม่เพียงแต่สิวบริเวณใบหน้าเท่านั้นนะคะ ใครที่ชอบมีสิวขึ้นข้างหลังเนี่ยบริเวณหลังก็สามารถใช้ได้นะ เพราะว่าเขาใช้ได้ทั้งกับผิวหน้าแล้วก็ตัวเลยนะคะ นอกจากเขาจะช่วยให้สิวแห้งลงหัวสิวหลุดออกง่ายแล้ว เพียวรี่ตัวนี้เขามีสารสกัดสำคัญมาอีกหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือ Dragon Blood หลายคนอาจจะได้ยินชื่อนี้แล้วเนาะ Dragon Blood เป็นสารสกัดหลักของเพียวริก้า Dragon Blood เจลลดรอยดำรอยแดงจากสิวที่ใช้ดีมากเวอร์ ซึ่งน้องเพียวรี่ตัวนี้เขาก็เป็นแบรนด์น้องของเพียวริก้านะ เขาก็เลยมีสารสกัดมาเหมือนกัน Dragon Blood เขาจะช่วยลดรอยดำรอยแดงจากสิวได้เร็วมากๆนะคะ แล้วก็ขวดนี้เขามีส่วนผสมของวิตามิน บี ห้า มาด้วย ซึ่งวิตามิน บี ห้า เนี่ยเขาช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะทำให้ผิวอ่อนเยาว์ขึ้นค่ะ เนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเป็นเนื้อเจลเหลวใสๆนะคะ ฟองที่ได้เป็นฟองที่ละเอียดมากๆเลย ใครที่มีสิวที่บริเวณใบหน้าเยอะก็ให้เน้นย้ำนวดๆวนๆไปที่หัวสิวเบาๆนะ ควรจะล้างหน้าอย่างต่ำ หนึ่งถึงสอง นาที เพื่อให้สารสกัดเขาได้ทำงานอย่างเต็มที่แล้วค่อยล้างออกค่ะเจลล้างหน้าของเพียวรี่ตัวนี้เขาเป็นเวชสำอางนะคะ ซึ่งอ่อนโยนมากๆหลังล้างก็คือไม่ทำให้หน้าแห้งตึงเลยหน้ายังคงความชุ่มชื่นได้ดีมากๆ แล้วเหมียวก็ได้ใช้นะหมดไปแล้ว สอง ขวดด้วยกัน อันนี้คือขวดที่ใช้หมดแล้วนะคะ ขวดนี้เป็นขวดที่สามก็ใช้มาได้ครึ่งเดือนแล้ว ขวดนึงเหมียวเหมียวใช้ได้อยู่ประมาณเดือนครึ่งนะคะ ก็รวมขวดที่สามนี้ก็ใช้มาประมาณสามเดือนแล้วเนาะ สามเดือนที่ผ่านมาเหมียวรู้สึกว่าสิวเหมียวมันลดลงมาก คือปกติเหมียวเป็นคนสิวขึ้นง่ายนะ นอนดึกติดต่อกัน สามสี่ วันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีสิวผดสิวผื่นขึ้นที่แก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอหลังจากใช้เจ้าตัวเนี้ยผ่านไปสามเดือน คือแบบว่าสิวมันลดลงเยอะมากทุกคน ขนาดนอนดึกติดต่อกันอะสิวมันก็ไม่ขึ้นเพิ่ม สิวเก่าเนี่ยมันก็ค่อยๆลดลงลดลงอะค่ะ แต่สำหรับในส่วนของที่เป็นสิวฮอร์โมนอะสิวที่แบบก่อนมีประจำเดือนหรือหลังมีประจำเดือนอันนั้นก็ยังขึ้นอยู่เป็นประจำนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือช่วงที่เป็นสิวเนี่ยมันทำให้หัวสิวเนี่ยแห้งลงไว พอหลังจากสิวแห้งลงอ่ะหัวสิวมันก็ผุดออกมาแบบสะกิดนิดเดียวหัวสิวก็หลุดออกมาแล้วอะค่ะมันทำให้หัวสิวหลุดง่ายมากๆแล้วใครที่กำลังรักษาสิวอยู่นะเหมียวแนะนำให้ใช้คู่กับตัวนี้ค่ะเป็นเจลแต้มสิวของเพียวรี่เช่นกันเขาออกมาคู่กันนะคะตัวนี้เหมียวเคยรีวิวไปแล้วนะคะเมื่อน่าจะเป็นเดือนที่แล้วนะคะรีวิวเอาไว้อย่างละเอียดมากๆรีวิวอัปเดตแบบว่าใช้ให้เห็นกันวันต่อวันเลยนะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเจลแต้มสิวของเพียวรี่ตัวนี้ก็ย้อนไปได้ในคลิปนี้นะคะสิวยุบในหนึ่งวันนะคะหลังจากจบคลิปนี้ก็ไปย้อนดูกันได้เนาะก็เหมียวแนะนำให้ใช้คู่กันนะคะทั้งสองตัวนี้เขามีสารสกัดหลักมาเหมือนกันนั่นก็คือ Dragon Blood ค่ะถ้าใช้ควบคู่กันนอกจากจะทำให้สิวหายไวแล้วยังช่วยลดรอยสิวได้ไวเช่นกันถ้าไม่ไปบีบไม่ไปเค้นไม่ไปกดสิวนะคะหลังจากที่ใช้สองตัวนี้แล้วรับรองว่าหลังจากที่สิวหายแล้วมันจะทิ้งรอยไว้น้อยมากๆเลยนะถ้าไม่ไปบีบไม่ไปแกะมันนะคะก็ให้แนะนำใช้ควบคู่กันค่ะใครที่สนใจนะคะก็สามารถซื้อได้ที่ร้านขายยาหรือร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะใครที่ชอบช็อปออนไลน์นะคะ Shopee Lazada เขาก็มีจำหน่ายนะคะก็ลองไปเลือกหากันดูนะขวดนี้นะคะหนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะเหมียวซื้อมาจากร้านใน Lazada นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะแต่ละร้านค้าเนี่ยเขาขายราคาไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆก็ลองไปเลือกซื้อกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้เหมียวไปก่อนนะคะใครที่ยังไม่ได้ติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดผลิตภัณฑ์ดีๆที่เหมียวนำมารีวิวนะคะวันนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ